จากเสื้อตัวเดิมที่แม่ผมซื้อให้ใส่ในวันนั้น ถ้าถามว่าแค่เสื้อกีฬาตัวเดียวจะมีอิทธิพลถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งคนให้ดียิ่งขึ้นได้จริงหรอ อันนี้ก็ตอบยากนะครับ เพราะขึ้นอยู่กับความศรัทธาและความเชื่อของแต่ละคน แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันกลับใช้ได้ผลกับหนุ่มน้อยจากปากใต้ที่โตมากับอาชีพการประมงและการเดินเรือหาปลา แต่ดันมีหัวใจรักในกีฬาฟุตบอลอย่างเจ้าบุคฆอรี แหลมดี เพียงเพราะเสื้อฟุตบอลนามทีมชาติไทยที่ผู้เป็นแม่ได้ซื้อให้แก่ลูกชายแบบไม่คิดอะไร แต่หารู้ไหมครับ นั่นเสมือนจุดตะเกียงไฟให้ลุกโชนขึ้นมาทันทีว่าเมื่อโตขึ้นผมที่ชื่อบุคฆอรีจะสร้างชื่อเสียงในนามนักฟุตบอลทีมชาติไทยเมื่อโตขึ้นให้ได้ครับ จากจุดเริ่มต้นจากเสื้อตัวนั้น ทุกครั้งที่ผมออกไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆริมทะเล ผมจะพกเสื้อตัวนี้ออกไปด้วยทุกครั้งครับ และคิดภาพถึงนักฟุตบอลไทยในหัวจินตนาการกับการแข่งขันระดับโลกที่มีชื่อผมลง 11 ตัวจริง และเมื่อผมยิงประตูเข้า ผมมักจะหยิบเสื้อตัวนี้มาชูขึ้นมาว่าผมคือนักฟุตบอลทีมชาติไทยจริงๆครับ มันช่างมีความสุขซะเหลือเกินครับ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มก้าวเท้าแรกเข้าสู่สังเวียนนักฟุตบอลทันทีครับ ในวัยเพียง 13 ปี เมื่อหัวใจมันเรียกร้อง แต่ฟุตบอลมันจึงส่งผลถึงการเล่นฟุตบอลของผม ทะยานขึ้นล้ำหน้ากว่ารุ่นเดียวกันครับ ทำให้ยังไม่ทันไร ผมจะมีรายชื่อแข่งขันภายในจังหวัดมาโดยตลอด ก่อนเส้นทางที่ผมไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นในชีวิตทันทีครับ จุดเปลี่ยนสำคัญกับการตัดสินใจชะตาชีวิตเมื่อตอนอายุ 13 ปี คำถามคือ ถ้าเป็นคุณตอนอายุ 13 ปี มีผู้ใหญ่มายื่นโอกาสสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ โดยมีข้อแม้จะต้องเก็บกระเป๋าออกจากบ้านห่างคุณพ่อและคุณแม่เป็นเดือนๆ เป็นปี คุณกล้าตัดสินใจตอบตกลงไหม เชื่อได้เลยว่าร้อยทั้งร้อยคงคิดหนักและคิดนานไม่ใช่น้อยครับ แต่นั่นไม่ใช่กับเจ้าหนูมหัศจรรย์อย่างเจ้าบุคฆอรี เพราะเขาใช้เวลาเพียง 5 วินาที ในการตอบตกลงไปด้วยสายตาที่มั่นใจครับ เพราะเขารู้ดีว่าโอกาสแบบนี้มันยิ่งกว่าถูกหวยซะอีก พร้อมทั้งรีบเก็บเสื้อผ้า อีกทั้งยังไม่ลืมเสื้อทีมชาติไทยตัวโปรดนำติดตัวไปด้วยครับ อีกทั้งบุคฆอรีก็ยังไม่ลืมกอดลาพ่อแม่ ก่อนเที่ยวบินจะส่งตัวเขาเข้าสู่แคมป์ฉลามชลชลบุรี FC ในทันทีครับ มันจึงเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาและครอบครัวไปตลอดกาลครับ ก้าวแรกในแคมป์ฉลามชลชลบุรี FC ก้าวแรกที่เข้ามาสายตาเพื่อน พี่น้องโค้ชต่างจับจ้องถึงหนุ่มน้อยเมืองใต้ว่าไอ้เด็กนี่เป็นใครวะ ก่อนบุคฆอรีจะได้รับบทเรียนชีวิตและเรียนรู้ประสบการณ์ในแคมป์มาโดยตลอดครับ ซึมซับประสบการณ์ทั้งการฝึกซ้อมฟุตบอล ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ การเรียนหนังสือ อีกทั้งยังเห็นร่มเงาของชุดใหญ่ และบรรดารุ่นพี่ๆที่มีชื่อเสียงขึ้นไปเล่นกับชุดใหญ่ก็มากมายตลอดหลายปีครับ ทำให้เพียง 2 ปีแรกของการทำงานหนักและการสู้ชีวิตเพื่อตัวเขาและครอบครัวจะส่งผลทะยานสู่ปีที่ 3 ในวัยเพียง 16 ปีกับสโมสรแรกในชีวิตอย่างสโมสรบ้านบึง FC ในไทยลีก 3 ที่ได้รับความไว้วางใจจากอดีตกองหลังในตำนานอย่างอาจารย์ไพศาลโพนา ได้รับช่วงต่อเสริมแกร่งให้เจ้าบุคฆอรีเจียระไนในฝีเท้าไปแบบเต็มๆครับ ผ่านดงแข้งจากบรรดาแข้งโจ๋ในการแข่งขันอันโหดเหี้ยมก็หลายหน ผ่านบรรยากาศมืออาชีพก็มักนับไม่ถ้วน ก่อนประสบการณ์ที่สั่งสมจะถูกรายงานผ่านชุดใหญ่ที่ปลุกปั้นเขามาอย่างชลบุรี FC ในปี 2020 จากการให้โอกาสของโค้ชนักปั้นมือทองอย่างโค้ชเฮง วิทยา เลาหกุล ที่เปรียบเสมือนพ่ออีกหนึ่งคนของเด็กฉลามชลทุกคน ดั่งคำพูดในใจที่มีต่อโค้ชเฮงที่ว่าโค้ชเฮงมักจะให้ผมเพิ่มความเป็นผู้นำในสนาม และก็ย้ำเสมอว่า ไม่ให้ผมยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกชนิด โดยเฉพาะยาเสพติดครับ และผมก็ทำตามแบบที่โค้ชเฮงบอกทุกอย่าง วันที่รอคอยก็มาถึงทันทีครับ ใครว่าฟุตบอลไทยลีกต้องรอคอยอายุครบ 30-35 ปี ถึงจะลงเล่นได้ มันไม่เกี่ยวเลยครับ ฟุตบอลมันไร้พรมแดน ถ้าคุณเก่งพอ คุณก็แก่พอครับ ที่จะลงเล่น ไม่เกี่ยวที่อายุครับ ดั่งแมตช์วอชในตำนานที่กลายเป็นความทรงจำที่ทำให้บุคฆอรีแจ้งเกิดสุดๆ ถึงขั้นได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำแมตช์การแข่งขันนั้นไปครองครับ คือชลบุรีบุกไปเยือนการท่าเรือ FC ถึงถิ่นครับ ที่มีรายชื่อกองหลังของฝ่ายชลบุรีปรากฏชื่อหนุ่มน้อยวัยแตกเนื้อหนุ่มอายุเพียง 16 ปี บุคฆอรี แหลมดี ลงประจำการ ทำเอาเซียนกูรูฟุตบอลในวันนั้นต่างงงงวยเป็นไก่ตาแตกครับ เพราะนี่มันทีมการท่าเรือนะ ที่ได้รับขนานนามว่านรกทีมเยือน ไม่ต้องพูดถึงการแข่งขันครับ แค่กองเชียร์ของทีมนี้ก็จะไม่รอดเอาน่ะสิ แต่ผลของจบเกมคู่นี้ต่างไม่เป็นเช่นนั้นครับ มันคือร่างโคลนของกองเต้จากเชลซีชัดๆครับ วิ่งสู้ฟัด กัดไม่ปล่อย ใจใหญ่ไม่กลัวเจ็บครับ จนถูกพูดถึงกันมากในโลกออนไลน์ สู่ความมั่นใจที่เหลือล้น ที่ในเวลาปัจจุบันชื่อของเขาคนนี้จะมาปรากฏชื่ออีกครั้งบนหน้าสื่อมวลชน กับความฝันที่เป็นจริงจากเสื้อตัวนั้นครับ นักฟุตบอลของสโมสรชลบุรี FC จะมีรายชื่อติดทีมชาติไทยในชุดเยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตต่อเติมความฝันที่เคยวาดเอาไว้ตั้งแต่เด็กครับ ว่าสักวันจะติดทีมชาติไทยให้ได้ มาวันนี้เขาก็ทำได้แล้วครับ และทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ด้วย เพราะเสื้อที่เขาสวมใส่ในราคาไม่กี่ร้อยบาทในวันนั้น มาวันนี้มันถูกสลักชื่อด้านหลังว่าบุคฆอรี ที่มันประเมินมูลค่าไม่ได้อีกเลยครับ เพราะมันคือความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้ติดธงไตรรงค์หรือทีมชาติไทยบนหน้าอกข้างซ้ายครับ ออกไปสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ นั่นแหละคือที่มาของคำว่าเสื้อตัวเดียวได้เปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาลครับ บุคฆอรี แหลมดี นักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ